ไว้เป็นมหรสพซ้องสุขศานต์ สำหรับราชย์สำราญเริ่มรัง บำเทิงหฤทัยบานประดิยุทธนั้นนา เสนอเนตรมนุษย์ตั้งแต่หล้าเลอสวง คำศัพท์ มหรสพแปลว่าความสนุกสนานการบันเทิง ซ้องแปลว่าร้องเพลง สุขศานต์แปลว่าความสุข ความสงบ ราชสำราญแปลว่าความสนุกสนานของกษัตริย์ บำเทิงหฤทัยแปลว่าทำให้มีความสุข ประดิยุทธแปลว่าประตูเข้าสู่การจัดงาน หล้าแปลว่าสูง โดดเด่น เลอสวงแปลว่าประณีต งดงาม การวิเคราะห์วรรณศิลป์ บทประพันธ์นี้มีการใช้เสียงพยัญชนะและสระที่คล้องจองกัน เช่น มหรสพซ้อง และสุขศานต์ และมีการใช้คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน เช่น บำเทิงหฤทัย และสุขศานต์ การแปลบทประพันธ์ บทประพันธ์นี้เกี่ยวกับการจัดมหรสพหรืองานเลี้ยงที่มีความสุขและสันติสำหรับราชสำราญ เริ่มจากการเปิดประตูเข้าสู่สถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมและบันเทิงใจของกษัตริย์ แสดงให้ประจักษ์แก่สายตามนุษย์และเทวดา ข้อคิดที่ได้จากบทประพันธ์นี้ คือการจัดงานหรือกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขให้ผู้อื่น เป็นการแสดงความใส่ใจ ซึ่งสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้อื่น รวมถึงได้เรียนรู้ว่าใครเป็นใครบ้าง และมีความสามารถอะไรบ้าง ทำให้เราสามารถใช้จุดนั้นในการสร้างความสัมพันธ์เพื่อประโยชน์ร่วมกันหรือเพื่อประโยชน์ของตนเองได้ นำเป็นการนำพาตนเองไปสู่ความประสบความสำเร็จ
บทที่หกสิบ ปวงไท้เทเวศร์ทั้งพรหมมาร เชิญประชุมในสถานที่นี้ ชมชื่นคดรำบาล ตูต่อกันแฮ ใครเชี่ยวใครชาญชี้ ชเยศอ้างอวยเฉลิม คำศัพท์ ไท้เทเวศร์ทั้งพรหมมาร แปลว่าเทพในสวรรค์ทั้งหกชั้น และพรหมในรูปภูมิพรหมอีกสิบหกชั้น คดรำบาล แปลว่ายุทธหัตถี ชเยศ แปลว่า ชนะ วรรณศิลป์ คำสัมผัส พรหมมาร สถาน รำบาล นี้ ชี้ เล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะ ไท้ เท ทั้ง เชิญ ชุม ชม ชื่น ตู ต่อ ใครเชี่ยวใครชาญ อ้างอวย เล่นเสียงสัมผัสสระ ที่ นี้ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า ขอเชิญท่านเทวาและพรหมทั้งหลาย จงมาประชุมกันในสถานที่นี้ เพื่อชื่นชมการทำยุทธหัตถี ใครเชี่ยวชาญชำนาญกว่า ขอจงได้อวยพรให้ผู้นั้นได้รับชัยชนะด้วยเถิด ข้อคิด บทประพันธ์แสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่มีต่อเทพเทวดา ปรากฏคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย ทำให้รู้ว่าคนไทยมีการรักษาวัฒนธรรมมาอย่างยาวนาน และรุ่นลูกหลานก็ควรจะสืบสานต่อไป การนำไปปรับใช้ การสวดมนต์ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เรารู้สึกโล่งใจและสบายใจ
หวังเริ่มคุณเกียรติก้องกลางรง ยืนพระยศอยู่คงคู่หล้า สงครามกษัตริย์ทรง พบแผ่นสองรือ สองราชรอนฤทธิ์ร้า เรื่องรู้สรเสริญ คำศัพท์ รง แปลว่า สนามรบ หล้า แปลว่า โลก แผ่นดิน รอนฤทธิ์ แปลว่า ผู้มีอำนาจ ร้า แปลว่า รบ การใช้วรรณศิลป์ สัมผัสตามฉันทลักษณ์ รง คง ทรง หล้า ร้า สัมผัสตามพยัญชนะ เกียรติ ก้อง กลาง ยืน ยศ อยู่ ราช รอนฤทธิ์ ร้า เรื่องรู้ แปลบทประพันธ์ พระองค์ทรงหวังให้เกียรติยศจากการสู้รบครั้งนี้ยืนยงอยู่คู่แผ่นดิน การสู้รบระหว่างสองกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจ ผู้ที่ได้รับรู้เรื่องนี้ก็จะชื่นชมสรรเสริญต่อไป ข้อคิด เป็นบทที่สะท้อนถึงความรู้สึกของการอดทนและเสียสละที่เผชิญกับความยากลำบากและมีคุณค่ามากในการเสียสละ
ดำเนินพจนะพากย์พ้องพรรณนา องค์อัครอุปราชาท่านแจ้ง กอบเกิดขัตติยมานานึกหาญเฮย ขับคดเข้ายุดแย้งด่วนด้วยโดยถวิล คำศัพท์ คำว่าดำเนิน แปลว่าการพูด พจนะ พากย์ แปลว่าคำพูด ถ้อยคำ พร้อง แปลว่าพูด กล่าว ร้องเรียก อัคระ แปลว่ายอด เลิศ ขัตติยมานะ แปลว่าการถือตัวว่าเป็นกษัตริย์ คด แปลว่าช้าง เข้ายุดแย้ง แปลว่าการเข้าสู้รบในสงคราม ถวิล แปลว่าใจจดจ่อ การใช้วรรณศิลป์ มีการเล่นสัมผัสพยัญชนะ ได้แก่ พจนะ พากย์ พ้อง พรรณนา อง อัคระ อุป กอบและเกิด นะและนึก ขับและเข้า ยุดและแย้ง ด่วน ด้วย และโดย มีการเล่นคำสัมผัสตามฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพ ได้แก่ นา ชา มา แจ้ง และแย้ง การแปลบทประพันธ์ สามารถแปลบทประพันธ์ได้ว่า ครั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงตรัสความมาอย่างนั้น พระมหาอุปราชาผู้เป็นยอดทรงฟังก็ทรงเห็นตามด้วย ก่อให้เกิดความรู้สึกที่หาญกล้า และจึงทรงช้างเข้าสู้รบในที่สุด ข้อคิด หนึ่ง การที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้นั้น ต้องมีความกล้าในการตัดสินใจ และพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ สอง เมื่อพบเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ควรใช้สติปัญญาคิดและไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างทันท่วงที สาม ผู้นำที่ดีควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของความกล้าหาญ การเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหา เมื่อพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ทันคาดคิด และการแก้ไขปัญหาอย่างรอบคอบ
หัสดินปิ่นทะเรศไท้โททรง คือสมิทธิมาตงหนึ่งอ้าง หนึ่งคือคีรีเมขมงคลอาสน์มารเอย เศียรส่ายหงายงาขว้าง ไขว่แคว้งแทงโถม คำศัพท์ คำว่าหัสดิน แปลว่าช้าง ปิ่นทะเรศ แปลว่าผู้เป็นยอดของพระราชา ไท้ แปลว่าผู้เป็นใหญ่ โท แปลว่าสอง สมิทธิมาตง คือช้างเอราวัณของพระอินทร์ คีรีเมข คือช้างของพญาวสวัตดีมาร วรรณศิลป์การเล่นสัมผัส สัมผัสสระ คือคำว่าดินกับปิ่น ส่ายกับหงาย และแคว้งกับแทง สัมผัสตามฉันทลักษณ์ก็คือ ทรงกับตรง และทรงกับมง มีการใช้อติพจน์ ก็คือ สมิทธิมาตง และคีรีเมขมงคล แปลบทประพันธ์ได้คือ ช้างทรงของช้างของสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราช เป็นเสมือนช้างเอราวัณของพระอินทร์และช้างคีรีเมขของพญาวสวัตตีมาร ทั้งสองต่างส่ายเศียรหงายงาเข้าแถงโถมซึ่งกันและกันอย่างขวักไขว่ ข้อคิดที่ได้คือ สะท้อนให้เห็นว่าทั้งพระนเรศวรและพระมหาอุปราช รวมถึงช้างของทั้งสองพระองค์ ทั้งหมดต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี เพื่อปกป้องบ้านเมืองของตนเอง ทำให้เห็นว่าคนเรานั้นควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้เสียใจในภายหลัง
สองโจมสองจู่จ้วงบำรู สองขัตติยะสองขอชู เชิดดำ กระลึงกระลอกดู ไวว่องนักนา ควาญขับคดแข่งค้ำ เข่นเขี้ยวในสนาม คำศัพท์ โจม จู่ และจ้วง แปลว่า กระทำด้วยกำลังแรง บำรู แปลว่า สู้กันอย่างเต็มกำลัง ขัตติยะ แปลว่า กษัตริย์ ขอ แปลว่า พระแสงของ้าว กระลึงกระลอก แปลว่า ขยับพระแสงของ้าวกลับไปกลับมา การใช้วรรณศิลป์ สัมผัสพยัญชนะ โจม จู่ และจ้วง ไว กับว่อง ควาญขับ คดแข่ง และค้ำ เข่น กับเขี้ยว สัมผัสตามฉันทลักษณ์ รู ชู และดู ดั้ม กับค้ำ แปลบทประพันธ์ กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงต่อสู้กันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขยับพระแสงของ้าวกลับไปมาอย่างคล่องแคล่ว ผลัดกันรุกรับอย่างว่องไว ควาญก็ขับช้างเข้าชนกันในสนาม ข้อคิด สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความสามัคคี และการตัดสินใจในสถานการณ์ที่สำคัญ